สวัสดีนะครับ ได้เวลานั่งง่วงหรือนั่งโง่นะครับ ก็วันนี้ดึกนิดหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าภรรยาเขานะฮะเห็นว่าควรจะได้ทานอาหารดีๆบ้างนะครับ <laughs> เขาก็เลยพาผมและลูกสาวนะครับ ไปทานอาหารกัน ไปทานอาหารทะเลกัน ค่ำนี้ก็จะมาพูดเรื่องของก็มีคนเป็นห่วงมาว่าผมเองพูดอะไรแปลกๆนะครับ เช่นเรื่องของการเบื่อทางโลกนะฮะ แล้วก็พูดเรื่องอะไรที่ดูแบบเหมือนเป็นคนมีอาการซึมเศร้าอะไรประมาณนี้นะครับ พูดดูอะไรในแง่ลบอะไรประมาณนี้นะฮะ จริงๆแล้วอาการซึมเศร้านั้นมี อาการซึมเศร้านั้นมีอยู่ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของตรรกะในการพูดในการมองโลก ผมยังมองโลกแบบนั้นนะฮะ นึกออกไหมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก ถ้าคนที่ไม่ใช่นักจิตวิทยา ไม่ใช่หมอทางจิตเวช หรือไม่ใช่ผู้ที่ปฏิบัติธรรม เจริญสติ ฟังแล้วจะไม่เข้าใจนะครับความซึมเศร้าหรืออาการซึมเศร้าเนี่ยมีนะครับ ออกมาในรูปของเจตสิกนะฮะ เจตสิกที่เป็นถีนมิทะ ถีนมิทะคือจะง่วงซึมแบบที่ตอนนี้ผมเป็นอยู่ มีอาการง่วงซึม มีอาการท้อแท้ง่วงซึมท้อแท้ แต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวถีนมิทะเนี่ยไปปรุงแต่งกับสังขาร สังขารหมายถึงความคิด ความคิดปรุงแต่ง เข้าใจไหมฮะ เราไม่ได้เอาตัวถีนมิทะไปปรุง ผมเนี่ยไม่ได้เอาตัวถีนมิทะไปปรุง แล้วถึงทำให้พูดเรื่องของเบื่อทางโลกนะครับ อยากจะทำอะไรที่ประเสริฐกว่านี้อะไรเงี้ย ไม่ได้เกี่ยวกัน ตรรกะนั้นยังคงเป็นอยู่เหมือนเดิมว่าสิ่งที่คนทางโลกยึดถือสูงสุดคือการทำมาหากิน สิ่งที่เหนือกว่าการทำมาหากินมีไหม มี สิ่งที่เหนือกว่าการทำมาหากินคือเราได้ทำอาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน สิ่งที่การทำอาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนมีสูงกว่านั้นไหม มี คือทำอาชีพที่เป็นสาธารณชน 100% โดยไม่ได้คิดถึงตัวเอง อย่างเช่นท่านมหาตมะคานธี หรืออย่างเช่นแม่ชีเทเรซานะโอเคนะฮะ ตรรกะถูกต้องเหมือนเดิม แล้วก็ เรื่องของการที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อที่ แย่นะฮะเป็นสามีที่แย่ ตรรกะเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมไม่ได้เอาถีนมิทธะไปปรุงแต่ง ไม่ได้เอาความซึมเศร้า ที่ตัวเองมีอยู่ไปปรุงแต่งแต่เป็นเหมือนเดิม ตรรกะเหมือนเดิมว่า ถ้าเป็นคนอื่น นะฮะถ้าเป็นคนอื่น ในอายุเท่านี้47ปีนะครับ เพื่อนผมนะฮะคนหนึ่งเป็นรองผู้กำกับ คนหนึ่งได้เป็นสารวัตรแล้วอะไรแบบนี้เข้าใจไหมฮะ ลูกเมียก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ ตรรกะยังเหมือนเดิมว่าผมเนี่ยเหมือนเป็นตัวถ่วง นะครับให้ ลูกเมียไม่ได้เจริญเพราะว่าภรรยาเขาเป็นนายทหารภรรยาผมเนี่ยไม่ใช่เขาที่ไหน ภรรยาผมเป็นนายทหาร ถ้าตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย ภรรยาเขาจะต้องได้สามี ที่เป็นนายทหารเหมือนกันจบจากโรงเรียนเตรียมทหาร ภรรยาผมก็จะต้องได้สามีที่เป็นยศนาวาเอก หรือนาวาเอกพิเศษแล้วโอเคไหมฮะตรรกะเหมือนเดิม ไม่ได้เกี่ยวกับซึมเศร้า คือตอนนี้ ผมมีภาวะที่แม้กระทั่งหมอจิตเวชเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าหมอจิตเวชเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีการเจริญสติ อยู่ด้วย คือการเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ย ผมเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนจนสามารถ ทำให้อาการซึมเศร้าตัวเองหายไปได้1 2ผมเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนกระทั่ง แยกใจออกมาจากกาย ตอนที่ ป่วยเป็นโควิด นะฮะกลับมาจากเมืองกาญป่วยเป็นโควิด นะครับแล้วนอนเป็นไข้สมอย่างหนักเลยทีเดียว ใจกับกายแยกออกจากกันอัตโนมัติผมเป็นใจ จิตผมแยกออกมาดูกายที่กำลังทุกข์ทรมาน แล้วก็ภาวนาว่า อยากตายหนอให้ ไม่ใช่ผมภาวนาว่าปล่อยให้ตายปล่อยให้ตายปล่อยให้ตายคือหมายถึงว่าปล่อยให้ร่างกายตายแต่จิตแยกออกมานะครับ ทีนี้ เมื่อผมมีอาการสมมติมีอาการแมเนียเนี่ย ผมก็จะแยกออกมาเป็นผู้ดู ผู้ดูสังขารความคิดปรุงแต่งเข้าใจไหมฮะ คนไม่ได้ปฏิบัติธรรมฟังแล้วจะงงนะ คือเป็นผู้ดู ความคิดปรุงแต่งเพี้ยน แต่ผมไม่ได้เพี้ยนไปตามความคิดปรุงแต่งเข้าใจไหมฮะ คืออย่างนี้ คนบ้าเนี่ย คนที่บ้าเนี่ยคือคนที่เชื่อความคิดปรุงแต่ง สมมุติว่าคิดว่าตัวเองเป็น เจ้าฟ้า ไม่ใช่เป็นพระราชา คนบ้าเดินตามถนนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นพระราชาความคิดของคนบ้า คิดว่าตัวเองเป็นพระราชาหรือว่าคิดว่าตัวเองเป็นยอดมนุษย์ แล้วตัวเองเชื่อความคิดนั้น เข้าใจไหมฮะเขาไม่ได้แยกออกมาดู ความคิดบ้าๆนะฮะในตอนสมมติในตอนที่แม่เนียเนี่ย ความคิดบ้าๆมีอยู่แต่ดูเฮ้ย นี่มันความคิดบ้านี่ ไม่ใช่ความคิดเราความคิดบ้านะฮะเนี่ยมันจะแยกออกมาได้อย่างนี้คือ อาการซึมเศร้ามี อาการซึมเศร้ามีถีนมิทธะ เรื่องของความไอ้นี่มีแต่สามารถแก้ได้ เพราะเรา นะฮะเพราะเราปฏิบัติธรรมมา จนผมมั่นใจแล้วกัน จนผมมั่นใจว่าญาณที่สองเนี่ยยังไงผมก็ได้แน่ๆปัจ จยปริคหญาณคำว่าปัจจัยเนี่ย ปัจจย ปริคหญาณ หรือไงเดี๋ยวนะฮะคือ โดยสรุปคือการที่รู้ว่ารูป คือร่างกายนะฮะคือสมองเนี่ย คือสมองรูป เนี่ยนะฮะ และนามคือจิตใจเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเป็นปัจจัยโยงใยซึ่งกันและกัน สารเคมีในสมองสารซีโรโทนินสารออกซิโทซินสารโดปามีน นะฮะมีผลต่อจิตใจ นะครับฉะนั้นเนี่ย เวลาผมมีอาการถีนมิทธะนะมีอาการถีนมิทธะวิธีแก้ก็คือผมก็ไปทำงานที่ออกกลางแดดผมอาจจะไปช่วยเขายกของผมอาจจะลุกขึ้นเดินไปเดินมาหรืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นอาการช่วยแก้ถีนมิทธะนะฮะหรือแม้กระทั่งการหัวเราะ <laughs> เนี่ย การหัวเราะแบบเนี้ย นะครับถึงแม้ว่ามีเรื่องขำเล็กๆน้อยๆ หรือจะไม่มีเรื่องขำ เราหัวเราะนะฮะร่างกายเราหัวเราะ ใจเราก็หัวเราะตามไปด้วยถ้าในตอนเช้า เราอยากให้จิตใจเราเบิกบานเราก็ยิ้ม เฮ้ย เนี่ยจิตใจเราก็เบิกบาน คือถ้าร่างกายสดใสไม่ได้ ไอ้จิตใจสดใสไม่ได้ทำให้ร่างกายสดใส มันก็จะสดใส เดี๋ยวเรื่องนี้คงจะพูดกันยาวนะครับ ว่างๆจะมาพูดต่อ เดี๋ยวนอนก่อน <laughs> ตอนนี้ <laughs> ความง่วงนอนหายไปแล้วนะฮะ โอเค สวัสดีครับ